แล้วก่อนว่าจะไปแอว เจ๊เขาจะไปตัวไปว่า โง่อะ น่าจะไปเลยอะ
ว่าจะมาคุยเรื่องแผน ก็เห็นบอกว่าจะพาหนูไปหนูก็เลยไม่รู้หนูก็เลยถามว่าเออไม่ได้บอกว่าจะไปนะคะ
เฮ้ยอย่าแกล้งไม่ได้แกล้ง
อยู่ในลูกหรือกลับไปจุด
แกล้งหน่อยวะ ไม่แกล้งครับ ปล่อยให้นั่งด้วยปล่อยให้นั่งด้วยหน่อยจะนั่งด้วยนี่ก็นั่งไปสิ
เพราะยังไงคลิปเราก็มีอยู่แล้วไงหนูก็เลยไม่ค่อย
เนี่ยข้างหลังของเนี่ย
นี่เอาอันนี้ไปเนี่ย
เอานี้ไป
ทะเล
มาตาย ร้านโรงพยาบาลนี่ เดี๋ยวก็ บ่ายเดี๋ยวก็แจ้ง ฮะ มีเลย
โอเค
เอาอีกนิดนึง อิ่มยัง
อยู่5 บาท
อีก5 บาท
อีก5 บาทค่ะ
ต้องใช้3 นิ้วต้องใช้เวลานิดนึง
กูแกล้งมึงตรงไหนวะ
5 บาทถูกไหม
กูอยู่ของกูอยู่ดีๆเนี่ยเออ เนี่ย ขอเคลียร์กันใครไม่เกี่ยวห้ามยุ่ง พี่รู้สึกว่าเกลียดเพื่อนนะชูแค่นี้แหละ ชูจนกว่าจะถึง5 นาทีนะ ฟ้าเอามือข้างนี้มาปิดหน้าตัวเอง
มันไม่เห็น
นิ้วกลางนี่แหละหรือชูนิ้วกลางด้วย อย่าให้เพื่อนรู้ไหมว่าทำ น้องฟ้าเคยทำอะไรกับพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะจดจำแล้วไปทำกับเพื่อนนะ น้องเพื่อนจะได้รู้เลย ถ้าเขาโทรมาหาแล้วแล้วเขาต่อยเราอะเราเปิดหน้าให้เขารู้เด็ดขาดนะ ยังไม่ครบเลยเนี่ยเราอยู่ในสมัยชูนิ้วกลางพศ2356เดือนกุมภาพันธ์ณห้องโบราณวัตถุ นะ <laughs> นิ้วกลางโอ้ยเปิดนิ้วไปหนึ่ง เฮ้ย ชูนิ้วกลางเลย ยังไม่ครบ นิ้วกลาง
เขียวเลย เดี๋ยวมาจะเริ่มคำที่หนึ่งแล้วนะ
ทำไม
คำนะ
เราจะมาถ่ายคลิปกันดูว่าคนกินข้าวเป็นยังไง
ออกมาสามรับมาหาสามรอบแล้วลูกเอ้ย
นี่นะ ให้คนลงใน YouTube เขารู้ไปเลย ต้อง
ที่หนึ่งนะ
หลบก่อนหลบก่อน
ที่หนึ่ง
หลบไปอยู่ฝั่งนี้ก่อน
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเร็วๆน้องกินข้าวอยู่
5 นาที5 นาทียังไม่เสร็จเลยเนี่ย
จ้ะ
น้องฟ้า มันอยู่ตรงไหนเออนั่นแหละฝั่งนี้แหละ โอเคอยู่สมัยโบราณมาดูคนกินข้าวกันสมัยโบราณนะครับณพศ 2366กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย โอ้ยใกล้จะหมดแล้วเนี่ยอีก6% 11:16ละ
อันนี้ไม่ใช่ลำไยสดลำไยอบแห้ง
อ่ะนิ้วกลางนิ้วกลางต่อ โอ้ย เปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดเออเออ แล้วขอจบคลิป
หน้าต่างอย่าไปปิดหน้าต่าง
แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันชูนิ้วกลางปิดท้ายด้วยกันชูนิ้วกลาง
บายบาย
เออได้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 อ่ะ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 ได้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  อ่ะอ่ะ 5 นาทีนะอ่ะได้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 อ่ะอ่ะ ให้พูดคำว่าอ่ะอ่ะอ่ะให้ชูนิ้วกลางไหมเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะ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 
มายังไม่ได้เล่นของเล่นเลยใช่ไหม